เขาได้เธอแล้วเขาเปิดแอดแลดเธอต้องยืนดูแดดเดือนแปดโมเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีก็ดีใจไปเจอคนยิ่งสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้
เนี่ย ลาก ใช่ไหม ครับ นี่ก็เข้า เป็นลากมันเลยครับ
เขาได้เธอแล้วเขาเปิดแอดแลดเธอต้องยืนดูแดดเดือนแปดโมเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีก็ดีใจ
นี่เป็นขี้เถ้า ขี้เถ้าเอ่อตาม ที่เขาเผาถ่าน ใน ที่ก็มันน่าจะมีมีออกซิเจนอยู่ก่อนตัวเรา
ไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีก็ดีใจไปเจอคนไม่สวยแล้วก็ช่วยไม่ได้แต่เขาคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปเธอต้องนอนและบมที่ผมดูเขาได้เธอแล้วเขาเปิดแอดแลดเธอต้องยืนดูแดดเดือนแปดโมเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดี
เรียบร้อยแล้วครับ